วันนี้คือสถานที่จริงที่คุณลูกค้าได้สั่งจริงได้ใช้งานจริงเลยครับจะตั้งที่ไหนก็สวยจะอยู่ที่ไหนก็สวยนะครับนี่เลย นี่คือเจ้าของบ้านของเราครับผมสวัสดีครับ นี่คือเจ้าของบ้านของเรานะครับขออนุญาตไปรีวิวหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านน็อกดาวน์สว่างวิมลวัสดุเหมือนเดิมครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ใครจะไปเชื่อว่าบ้านหลังนี้คิดว่าบ้านจริงนะครับแต่จริงๆเป็นบ้านน็อกดาวน์48 ตารางเมตรเพียง 380,000 ครับผมและที่สำคัญนะครับถ้าใครอยู่ในบริเวณ200 กิโลเมตรจากร้านของเรานะครับเราส่งให้ฟรีพร้อมติดตั้งระบบทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับสวยมากๆครับความแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับดูความใหญ่ของเสา โปรโมชั่นของเรานะครับเราแถมแอร์ไปให้เลยครับ1เครื่องนะครับผมนะก่อนจะไปชมภายในอยากจะพาทุกคนมาชมภายนอกกันก่อน บริเวณนี้คือหลังบ้านมีประตูให้1บานนะครับผมแล้วก็มีบันไดขึ้นให้เลยนะครับผมบริเวณรอบบ้านคือสะอาดและสวยมากนะครับทุกคนความพิเศษของหลังนี้คือมีดาดฟ้าด้านบนครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านบนเลย นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับผมเป็น top view เป็นแบบว่าดาดฟ้าสวยๆนะครับกระเบื้องที่เราปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้อย่างดีและที่สำคัญก่อนปูกระเบื้องเราทาสีน้ำยากันซึมให้อย่างดีไม่ต้องกลัวว่ามันจะรั่วซึมนะครับโอ้โหวิวสวยงามมากครับไม่ต้องกลัวตกนะครับเพราะเรามีราวเหล็กกันตกให้อย่างดีครับทำงานมาเหนื่อยๆเราก็มานั่งชิลๆบนดาดฟ้านะครับโอ้อากาศดีมาก ไม้ที่เราปูบันไดนะครับเป็นไม้จากเชอร่าอย่างดีนะครับหนาหายห่วงแข็งแรงนะครับไม่ต้องกลัว บ้านของเรานะครับมาทั้งระบบน้ำและระบบไฟมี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 ไฟมาให้หมดแล้วเพียงแค่เราเดินสายไฟจากเสานี้มาใส่ตรงนี้ไฟในบ้านนี้ก็ใช้ได้แล้ว easy ไหมทุกคน นี่คือจุดเช็คอินหน้าบ้านของเรานะครับชมวิวบรรยากาศฟังเพลงสนุกๆดีกว่าไหมทุกคนภายนอกว่าสวยแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมภายในกันว่าจะสวยขนาดไหนตามเข้ามาแล้ว โอ้โหทุกคนแอร์เย็นมากเลยแอร์ที่เราให้ไปก็ประหยัดไฟเบอร์ 5 เลยนะครับฉ่ำๆเลยนะทุกคนบริเวณห้องนี้นะครับขนาด3x3 นะครับมีกระจกที่เป็นประตูเป็นหน้าต่างรอบด้านในส่วนนี้นะครับกระจกของเราจะเอาแบบวงกลมอย่างเดียวก็ได้หรือจะไม่เอาก็ได้เราเลือกได้จะเอาเป็นคู่แบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนสามารถออกแบบเองได้นะจะสังเกตได้ว่าบานประตูบานหน้าต่างของเราเป็นอลูมิเนียมอย่างดีครับไม่เป็นสนิมเป็นสีขาวสวยงามและที่สำคัญมีมุ้งลวดแถมไปให้ด้วยยุงไม่กัดแน่นอนห้องนี้มีไฟดาวไว้ทั้งหมด5ดวงนะครับเปิดได้ปิดได้ครับสังเกตหลอดกลางเราสามารถเปิดปิดเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงของไฟได้ว่าชอบโทนไหนก็เลือกโทนนั้นเอาเลยกระเบื้องยาง SPC คลิกล็อกของเราสามารถเลือกลายเลือกสีเองได้ไม่ชอบโทนน้ำตาลนี้อยากจะเปลี่ยนโทนอื่นก็เลือกได้นะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องต่อไป Let's go โอ้โหนี่มันห้องอะไรกันเนี่ย โอ้ยในส่วนของห้องนี้จะเป็น2ส่วนเลยนะครับจะเป็นห้องโถงที่มีห้องครัวมินิบาร์อยู่ตรงนี้อีกห้องหนึ่งคือห้องน้ำตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันไป โอ้โห ห้องสวยมากทุกคนสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาเลยคือกระจกบานนี้ครับผมเราสามารถเปลี่ยนแสงไฟได้ครับโอ้โหแล้วมี3แสงอีกนะ3สีอ่ะ เป็นไงเยี่ยมไหมอ่างล้างหน้าเซรามิกอย่างดีครับมีช่องเก็บของด้านล่างให้ด้วยนะ มีม่านรูดให้พร้อมเลยนะครับทุกคนข้อดีคือกันมาไม่เปียกกับบริเวณแห้งอาบน้ำได้สะใจไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปื้อนตรงนี้เครื่องทำน้ำอุ่นที่เราให้ไปครับผมนะประหยัดไฟเบอร์5นะครับอากาศหนาวไม่ต้องกลัวครับอาบได้เต็มที่เลยอุ่นๆผู้สูงอายุถูกใจสิ่งนี้ครับเพราะเป็นชักโครกสุขภัณฑ์นั่งอึอย่างสบายใจและที่สำคัญเป็นของ COTTO อึเหม็นไม่ต้องห่วงครับเพราะเรามีพัดลมดูดอากาศอยู่ด้านบนเป็นไงล่ะดูดไปเลยเต็มที่ กระเบื้องแกรนิโต้เลือกลายได้นะทุกคนปูให้แบบว่าเต็มผนังเลยสวยไหมทุกคนสวยมากห้องน้ำที่นี่ ต้องบอกว่าห้องน้ำที่นี่คืออลังการมากนะครับไม่คิดว่านี่คือบ้านน็อกดาวน์นะครับคิดว่าโรงแรมนะครับห้องน้ำแบบเนี้ยในส่วนบริเวณนี้จะเป็นครัวมินิบาร์นะครับทุกคนซิงค์ล้างจานสแตนเลสเราให้ไปอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ข้อดีคือเราล้างจานเราหุงข้าวได้ครับเราสามารถเลื่อนเปิดกระจกเปิดหน้าต่างเพื่อดูวิวแล้วก็ระบายกลิ่นอากาศในการทำอาหารได้นะทุกคน ทำอาหารไม่ต้องกลัวเลอะนะครับมีกระเบื้องแกรนิโต้ปูให้อย่างดีเลยครับถึงเปื้อนหน่อยก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดก็สะอาดเหมือนเดิมไม่ต้องเดินปลั๊กให้ไกลครับเพราะเรามีปลั๊กอยู่ตรงนี้แล้วจะหุงข้าวจะหุงน้ำจะอาบน้ำไม่ใช่แล้วทำอาหารเสียบตรงนี้ได้เลยมีช่องเก็บของให้เยอะมากนะครับของเยอะไม่ต้องห่วงครับเรามีที่เก็บให้เยอะแยะงานด้านในนี่ก็จะเป็นกระเบื้อง SPC คลิกล็อกให้อย่างดีอีก ประตูนี้คือประตูไปที่ไหนก็ได้มา let's go โอ้โห วิวทุ่งนาบริเวณนี้เป็นห้องโถงเราสามารถวางโต๊ะอาหารทานอาหารตรงนี้ได้ครับมีปลั๊กให้พร้อมสามารถต้อนรับแขกได้นะครับตรงนี้ เพราะเวลาเพื่อนเรามาหาเราก็สามารถเข้าประตูนี้ได้เลยนะทุกคนโอเคไหมดูประตูของเรา UPVC นะครับเป็นประตูที่ทำจาก UPVC ข้อดีคือปลวกไม่กินนะครับผมนะป้องกันการลุกลามของไฟได้ดีด้วยนะครับคืองานอ่ะคุณภาพไปชมห้องต่อไปกัน let's go โอ้โหห้องนี้ใหญ่สะอาดสว่างมากห้องนี้ก็ขนาด 3x3 เหมือนเดิมครับไฟด้านบนคือดาวไลท์5ดวงเหมือนเดิมนะครับผมนะนอนสบายไฟสว่างและที่สำคัญประตูหน้าต่างของเราอยู่รอบทิศทางถ้าเราไม่ชอบความสว่างเราสามารถติดม่านเพิ่มเติมเองได้นะครับทุกคนโอเคปะห้องนี้มาพร้อมตู้เสื้อผ้า built-in ติดผนังนะครับที่ไม่ใช่กระจกธรรมดานะครับแต่เป็นกระจกที่แบบว่าเป็นบานประตูเราสามารถเลือกเป็นบานกระจกแบบนี้ก็ได้หรือเราไม่ชอบเราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบบานทึบก็ได้นะครับทุกคนโอเคปะชุด home theater นี่เราไม่ได้ให้ไปนะครับแต่คุณเจ้าของบ้านเขาพร้อมอยู่แล้วเป็นไงล่ะเอามาวางปุ๊บนอนดูหนังได้เลย เป็นไงบ้างนะครับทุกคนบ้านสวยไหมหมดนี้ 380,000นะครับไม่ต้องหาพนักงานให้ยุ่งยากนะครับผมเตรียมแค่เงินเตรียมแค่พื้นดินนะครับเราก็เอาบ้านมาตั้งแล้วก็พร้อมอยู่เลยโอเคไหมในส่วนของบ้านของเรานะครับมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับหรือถ้าใครมีแบบในใจก็สามารถส่งแบบมาให้เราประเมินได้เพราะว่าเรามีช่างที่เป็นมืออาชีพหากท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอยากได้สักหลังเด้